พี่น้อง บ่าวน้อยสิเล่าเรื่องเนาะ แถวนี้แหละพี่น้อง
เออ ถ้ามันอันนี้จักหน่อย
ตอนนี้อาหารเฮาแล้วเนาะ อาหารแลงเฮา สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยพี่น้อง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง ไปลุยป่าเนาะ ด้วยรถไถพี่น้องเอ้ย พอดีว่าบ่าวน้อยเลยแต่งรถไถให้มันมีหลังคาเนาะ แล้วก็เป็นบ่อนอยู่บ่อนเซาเฮา บ่อนเฮาสิไปเข้าป่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย มา มาเบิ่งรถไถก่อนพี่น้องว่าบ่าวน้อยเตรียมหยังแหน่ไป อันเออ อันนี้เขาเอาเสียมเอาอันนี้เบ็ดไปนำเนาะ เพื่อได้ไปใส่อยู่ในหนอง แล้วก็บ่าวน้อยมามุงหลังคาเนาะ นี่เฮ็ดโครงใส่คักแน่ เพื่อไปนอนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกเลย เริ่มตกซุมื้อ แล้วก็มาเกียมเบิ่งข้างใน มาพี่ มาเบิ่งข้างนี้นำ ตัวนี้แม่นเฮาใส่อุปกรณ์ครบชุดเนาะ บ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้องเอ้ย พอดีว่าเบื่ออยู่บ้านแหละ สิลองเข้าไปนอนป่าชมบรรยากาศฝนตกเนาะ แต่ก็ไปหาสัตว์ป่านำพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิมีอยู่บ่เนาะ ไป นี่แหละอุปกรณ์ แล้วเฮาสิเข้าสิถ่ายบรรยากาศการเดินทางไปป่าให้เบิ่ง แล้วก็ไปหาจัดสถานที่บ่อนเฮาสินอนเนาะ ไป ไปเจอกันอยู่พุ่นแหละ บรรยากาศที่แรกๆเนาะ เอาไปกับน้องอันพี่น้องสองคนก่อน
ດິນມັນແຂງ ດິນມັນບໍ່ທັນລົງ.
ເອົາແປງທາງໃໝ່.
ຍາກບໍ່ຈັກເນາະໄປທາງ ຍາກເຕີບຄິດວ່າ. ເບຣກກ່ອນ ເບຣກກ່ອນ. ໄປໄດ້ເສີຍ. ພໍແລ້ວ.
เออ มัดเลย โอเคเนาะ ดูเอาตัวนี้บ่
เอาใหม่
ตัวนี้บ่
เอาไว้ตัวนี้ดีกว่าที่จะ
มันแข็งๆเนาะ เอาแกะออกบ่
ได้บ่
ได้แล้ว
ประมาณนี้เนาะ ได้ได้อยู่ มันจะได้ก็บ่หา
คัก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 
อ่าที่มันมาแล้วบ่วะ
มาพี่น้อง ตอนนี้เรา จัดสถานที่แล้วเลยเนาะ บ่อน เราสิอันนั่งนั่งเด่นเนาะ เราก็มุงผ้าแล้วก็ผูกอูเรียบร้อย ตอนนี้เรามาฮอดแล้วเนาะ ป่าบ่อนเราสิมานอนเนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้จะเป็นเขต อ่า เห็ดเพาะเลยพี่น้อง เขตป่าเห็ดออกหลายเนาะสุปี อันนี้ก็เป็นแถวบ้านบ้านน้อยเองค่ะแหละพี่น้องแถวหน้าบางกอกเนาะ จะเป็นบ่อนที่ กกใหม่ ลายเบิ่งพู มีแต่กกตะแบงกกอันนั้น กกเห็ดนะ มีทั้งเห็ดข่าเห็ดดินเห็ดเพาะ ถ้าเฮาโชคดี อาจจะ ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเลยเลย ถ้ามีเห็ดเพาะออกเนาะ เดี๋ยวสิ อันดังไฟก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยววันนั้นสิดังไฟหนึ่งเขาก่อนเนาะ เพราะว่าเรา เอาเขามาหนึ่งอยู่นี่ตอนนี้ก็ไก่สิค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้หกโมงนะ หกโมงยังบ่ทันได้ทันได้มืดเด้ มาพี่น้อง ตอนนี้เราสิ ดังไฟอยู่นี่เนาะ ดังไฟหนึ่งเขาอยู่นี่ เดี๋ยวสิไปหาเก็บฟืนเก็บดัวอยู่แถวนี้แหล้วพี่น้อง จุดนี้เหมาะสมแห้งเนาะ ตอนนี้หาพื้นหาหยังก็ง่ายเนาะ โอ้มีเจอบักกล้วยป่านะอีกพี่น้อง ป่าทิตา บักกล้วยป่าแต่แซ่บบ่พี่น้อง <laughs> เนาะ
บ่ถ้าไปเฮาเอามาบ่
กะไผ่บ่ เออ
ยุงที่สุดเนาะ ยุงหลายขนาดนั้นจ้ะ เอาบ่เอายากันยุง
สุกดีขนาดว่าพื้นนี่ อ๋อ
เทลงโลด
โอ้ไฟไหม้อันนี้ประจักษ์
มันสิไหม้อันนี้บ่จัก เอาทบออกทบออก
อืม บัดประจักษ์
เพราะว่ามันแห้งมันลุกขึ้นสูง โอเค
มาพี่น้อง ตอนนี้เราค้างมาเขา แล้วล่ะ จูไฟนี่เด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศรอบๆเนาะ ก่อนที่เรามานอน บรรยากาศดีพี่น้องเลย ฟังเสียงแมงอีห้อง อยู่นั่นจะเป็น น้ำ เป็นน้ำนองเนาะพี่น้อง เบิ่งว่าบางตั้งแต่ตอนแรกเฮาสิ มาใส่เบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดปลาเถื่อ ได้แนวกินแดง เห็นปะ แถวนี้จะเป็นน้ำนองตลอดยาวไปฮอดพู้นพี่น้องยาวขึ้นไปเลยไปฮอดพู้นช่วงนี้หน้าฝนและน้ำก็หลายแล้วพี่น้องตอนนี้จะเป็นป่าเห็ดเด้อเห็ดเพาะเห็ดอันข่าเห็ดดินก็มักออกตลอดเนาะแถวนี้เบิ่งบรรยากาศยามแลงยามแลงบ่น้อยว่าสิไปหาเลาะเยี่ยงกบเนาะเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดอยู่แถวนี้แหละพี่น้องถ้ามื้อแลงฝนตกก็แฮ่งสิดีพี่น้องเพราะว่าจะได้เยี่ยงกบเยี่ยงเขียดเพราะว่าแถวนี้เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาแซงเนาะบ่ได้เฮ็ดนาปังจะสามารถเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดได้แถวนี้ข้างหน้าไปอีกก็จะเป็นอ่าดงเนาะเขาจะเอิ้นดงจะเป็นดงเป็นภูนั่นแหละแนมไปเห็นบ่พี่น้องเป็นดงน้อยเนาะบ่อนที่บ่าวน้อยไปเฮ็ดสวนมันแต่ปีก่อนพุ่นแหละนี่บรรยากาศเริ่มเริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ยเหงาคักเหงานี่เด้อ
ต่อใส่นี้ต่อใส่กลาง
ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะบ่าวน้อยสิมาต่อไฟก่อนพี่น้องสีแดงบวกหรือลบวะ
สีแดงบวก สีดำลบ
ดำลบเนาะแดงบวกเนาะ
อืม
อึบเอ้มาถือหม้อไฟมาคักแน่พี่น้องหม้อไฟใหญ่เดี๋ยวบ่เห็นหุ่งนะต้องไต่ไฟก่อนหรอกพี่น้องเอ้ยเสียบใส่ปลั๊กเสียบอยู่บ่ไฟก็ได้เนาะเดี๋ยวสิยะ ว้าวโถ่
แจ้งแรงอีหลีเนาะ
แจ้งแห้งเลยดี ใส่ที่ใส่ดอดตัวนี้บ่ มีสองบ่
รู้สึกว่าแจ้งโพด
อยากมันแจ้งแห้งใส่ดอดหน่อยไปซะ
ใส่หลอดน้อยซะ หลอดน้อยก็สิแจ้งแรงคือกันบ่จัก เออ โอ้
เป็นพอดีเนาะ
อืม
พอดีมุมๆเนาะ
เอาเบิ่งในกล้องนี่พอดีโลดได
บรรยากาศดีเลยเนาะ
อืม
เปิดไฟกันพี่น้องเลย มาดุนกันว่า มื้อแลงฝนสิตกห่ำพวกเราบ่ แล้วก็มาเบิ่งว่า รถนอนของพวกเรานี่สิกันฝนได้บ่พี่น้อง บรรยากาศดีคัก ฟังเสียงอัน แมงอีฮ้องเนาะพี่น้องเอ้ย ไป ได้ถ้า จักหน่อยเราสิเฮ็ดกินให้เบิ่งเนาะ ถามเอาข้าวสุกก่อน มามา ตอนนี้ข้าวเรา สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพลิกมันอีกก่อน โอ้คือติดหัวคักแท้
ติดบ่ บ่แม่น
เออ ติดเด้อนี่ติดข้างหนึ่ง
โอ้
อืม
ขวดมัน อันนี้บ่ บ่เป็นหยังดอก
คือจั่งเราล้างน้ำเนี่ยเนาะ
เออ
บ่เป็นหยัง มา ข้าวเราก็สุกแล้ว <laughs> ไม้กระด้าม เฮ็ดเองเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วยข้านี่เด้เนาะ
บ่ เราจิกใส่อันนั้นจั่งช่วยก็ได้น้อย จิกใส่ติ๊บมัน จั่งคนมันก็ได้
เอาไป ยังยังอยู่เนาะ
อือ ไข่
เดี๋ยว
เอาใส่สาด เอาใส่สาด
ใส่ซากเลย อืม ว่าในติ๊บมันสวยเนี่ยกว่าในนี่เลย
มันติ๊บน้อยเนาะ
อืม มันคือติดคักแท้เนาะ
ย้านเราล้างน้อยโพด
เอ้อน้ำเราใส่หน่อยแน่เด้
แล้วก็ข้าวมันบ่ได้เปียกน้ำ
ข้าวมันบ่มีน้ำอีก มันเหาะ ตอนนี้เราสิ ตำหมักม่วงนะพี่น้อง อาหารแลงเรา ถือมาแต่บ้านพุ่นแหละหมักม่วงเราก็ดิ ว่าสิไปอันนั้น หาหน่อหมอกหน่อไม้หาแนวกินกะ มันค่ำก่อนเนาะ โอ้ย้านมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้เรา เอาอาหารง่ายๆก่อนเนาะที่เราเตรียมมา บ่น้อยเตรียม หมักม่วงมาตำแล้วก็ ไข่เนาะ เอาไข่มาทอด แต่สีแดงๆ ถ้าฝนตกพุ่นแหละเราสิไปหาเยื่องกบเยื่องเขียดเบิ่ง แถวนี้ ว่าสิได้เขียดพอได้ปิ้งบ่ แต่ก็หาเยื่องปูเยื่องปลาแถวนี้แหละพี่น้อง เพราะว่ามันใกล้น้ำเนาะ ปูปลาหน้าน้ำก็มีตลอดพี่น้องแถวนี้ ไม่เอาซะ
จูไฟขึ้นแรงแรง ได้แล้วส่ำนะได้แล้วได้ แรงนะ
นี่เนาะ
อือ มีแต่ ร่อนไข่นั่นแหละ ร่อนให้มันบ่ บ่ให้มันติดแล้วก็ เฮ็ดคือเชฟ
เอาอิหยังเนี่ยใบตะแบง นี่ เรามีหัวหอมนะได้พี่น้องหัวหอมแล้วก็ผักเทียมเนาะ
เออ ถ้ามันอันนี้ จักหน่อย เอามาอยู่บ่ล่ะปลาแดก
ถือมาอยู่หั่นเด้
โอ้
โอ้ เอาบ่วงก่อนบ่วงก่อน ปลาแดกก่อนพี่น้องเอ้ย ที่หวานนิดนึง หน่อยจักหน่อย หาใส่บอกใส่เบ็ดเนาะ หาหน่อหมอกหน่อไม้ อื้อหือ แซ่บอีหลี ลืมเอาบ่วงมา แบบไรเนาะ อาหารแลงเขา มาทุกคนตอนนี้อาหารเขาแล้วเนาะอาหารแลงเขา หมกหน่อไม้แล้วก็ ตำบักม่วงแล้วก็ทอดไข่เนาะ อุ้ยหอนๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยข้าวก็หอนๆเนาะ อากาศก็หอนๆอยู่นี่ หมกหน่อไม้งามๆเลยเนาะ มาเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็จังมากินนำกันเนาะพี่น้อง ตอนแรกอ่ะกินมั้ง ทอดไข่ตำบักม่วงเนาะพี่น้อง อืม แซ่บอยู่แล้วพี่น้องเลย เข้ามาพักคำโพดพี่น้อง ท่านมาเว้นกูนี่สิได้ ออกไปหาอยู่แนวอยู่แนวกินอีกอยู่ พอมาหอดก็พอดี อันเพื่อกลางเต็นท์กลางเงียงเดี่ยวก็พอดีค่ำ ก็เลยมีตัวนี้แหละแนวกินครับ พี่น้องบ้านสิเล่าเรื่องเนาะ แถวนี้แหละพี่น้อง แถวป่าแถวนี้นะ เขาจะออกมาหน้าเขาจะว่า มันจะมักมีอัน หมาเนาะหมาป่าพี่น้องเขาจะจะมักเห็นหมาป่าลงมา แถวป่านี่ตลอดเนาะ
บ้านเราเอิ้น
บ้านเขาเอิ้น
หมาจอกเนาะ
หมาจอกเนาะ หมาจอกพี่น้อง หมาจอกแต่กะบางน้อยก็เคยเห็นเธอหนึ่ง เคยเห็นกับตาตัวเองเลยเนาะ ตอนเขา ไปหาฟืนแต่ข้าวยังหน่อยอยู่แหละ หาฟืนอยู่แถวป่าเนี่ยป่าข้างหน้า เห็นมันอู้ แล่นมาโตบักไงเลยพี่น้องคนกับบักซีซี จะตื่นเนาะ คิดว่า ยัง เนี่ยไปเบิ่งดีๆก็มันก็เป็นตาย้านอยู่เลยหนาหนามันฮะมาป่า เพราะว่ามันมักมันลงมาแต่ผุเนาะหมาป่ามันจะลงมาแต่ภูภูที่ว่าในไทยเบิ่งนั่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าถางป่าหลายเนาะเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเบิดแหละมันบ่มันบ่มีป่าให้อยู่มันก็ลงมาอยู่แถวนี้พี่น้องแต่ยามมื้อคืนคนที่เขาเจ้านอนไร่นอนนาจะได้ยินเสียงมันหอนมันหอนกลางคืนหอนกลางคืนหรือหอนหอนกลางเว็นนี่แหละเขาจะเกิดได้ยินตลอดนะพี่น้องแถวป่านี่แหละแต่ก็แถวบ้านเราบ่เคยมีไผว่าได้หมาป่าเนาะแบบยิงเอานะคือว่าเขาบ่กินมันบ่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวพี่น้องเคยเห็นหมาป่าคอมเมนต์เด้อพี่น้องแต่ว่าแถวนี้มีเนาะมันลงมามาพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะเดึกแล้วเนาะพี่น้องเฮากินข้าวแล้วก็นั่งเด่นเนาะจะข้าวพี่น้องปิ้งกล้วยนำแน่นี่เนาะแต่ก็ดังไฟไว้ข้างๆเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้น้องอันหลับแล้วพี่น้องเอ้ยน้องอันหลับแล้วเฮาก็สิได้ขอตัวนอนแล้วเนาะมื้อนี้คิดว่าฝนสิตกว่าสิมานอนตากฝนคักๆอุตส่าห์เฮ็ดอ่ารถมาแบบนี้เนาะเฮ็ดหลังคาใส่คักแน่ว่าสิมานอนฟังเสียงฝนมื้อนี้ฝนบ่ตกซักเฮาก็สิได้เวลานอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอึบเอาไว้ซะ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องอันก็หลับเลยเนาะหลับก่อนเลย เดี๋ยวมาหน่อยก็สิเดี๋ยว ขอตัวนอนก่อนเนาะ ตั้งใจว่าสิมานอนตากฝนคักๆมาฟังเสียงฝน นี่บ่ได้เฮ็ดเองเบิดเลยนี่พี่น้อง หลังของหลังคา เอาอัน ใบตองมา เฮ็ดจังซี่เนาะให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ กันมันร้อนแน่ยามกลางเว็น เดี๋ยวสิขอตัวนอนก่อนเนาะ ถ้า พ่อแม่พี่น้องมักคลิปแบบนี้ก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจในเด้อบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดคักเนาะ ตั้งใจว่าสิมานอนป่าเฮ็ดแบบธรรมชาติหั้นนะ ตัวเองก็มักในทางนี้แน่เนาะ ไป ขอตัวนอนกันเด้อโอ้